สภาพของป้านะ โอ้ชีวิตฉันแค่ 80,000 เหรอ
สวัสดีครับ ก็ฝากติดตามเพจศูนย์วัตถุมงคลคู่บุญคู่บารมี ได้ของแท้ได้ของมงคล ไม่ต้องไปถึงวัด วัตถุมงคลที่ทำไว้ในเพจเพื่อเผยแผ่บารมีธรรมของพระเกจิอาจารย์หลาย ๆ ท่านก็พยายามจะเอามาลงให้เป็นของมงคล ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ไอซ์จากช่องสำนักงานกฎหมายวงศกรนะคะ วันนี้ค่ะไอซ์อยู่ที่จังหวัดอยุธยาค่ะ จะพามาฟังเรื่องราวความจริงของคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ ที่คุณป้าท่านนี้ค่ะ ได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสจากการเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ การเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ ก็ดันมาพร้อมกับขั้นตอนการดำเนินงานที่ซับซ้อนจากบริษัทประกันภัยค่ะ เรียกได้ว่ากว่าจะได้รับความเป็นธรรมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ คุณป้าเฉลิมนะคะ จะมาแชร์เรื่องราวและประสบการณ์ในการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้น ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ว่าอุบัติเหตุในครั้งนั้นนะคะ ส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณป้ายังไง และอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณป้าตัดสินใจที่จะมีทนายความมาเดินเรื่องให้ในการเรียกร้องค่าเสียหายในครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะ
อันนี้เฉลิมขัดนินค่ะ ป้าจะเป็นคนดูแลคนพิการเนาะทีนี้มากดเงินให้คนพิการแล้วป้ากำลังจะเอาเงินไปส่งเขาทีนี้รถมันมาข้างหลังอะป้าไม่เห็นมาถึงเขาก็มาชนป้าไม่รู้สึกตัวหรอกว่าสลบไปอะ เขาก็เอาส่งโรงพยาบาลก็ไปฟื้นอยู่โรงพยาบาลนะคะ เลือดไหลในสมองส่วนกลางตรงโหนกแก้มหักแล้วก็ขาข้างซ้ายอะเปิดอย่างรุนแรงอะ คือเหล็กหุ้มเบาะไปทิ่ม ก็ต้องเข้าผ่าตัด2 ครั้ง ตอนนี้งอไม่ได้ เหมือนเอาหนังที่สะโพกอะเหมือนไปปะกระดูกไปเฉยๆอะ40 วันค่ะ นอนโรงพยาบาลนะ40 วันแล้วก็ ออกมาบ้านอีกพักอีกเดือนหนึ่งทีนี้หมอก็นัดไปอีกเขาก็บอกว่าหมอจะยุติการรักษาแล้วเลือดไหลในสมองส่วนกลางก็หยุดแล้วไอ้หมอก็ว่าอย่างนี้ป้าก็ต้องอยู่แบบสภาพของป้านะ กระทบมากค่ะ ตอนนี้ต้องได้ลาออกจากบริษัทที่ป้าทำงานอยู่ เพราะไม่สามารถทำปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนเดิม ก็สูญเสียไปเยอะนะคะจากเงินเดือนจากเราได้ทุกวันทุกเดือนแล้วทีนี้เราไม่ได้ พิเศษก็ไปหากินไม่ได้ก็มีผลกระทบเยอะค่ะ โทรหาร้อยเวรเขาก็นัดประกันมา ครั้งแรกเลยอ่ะประกันอ่ะ เขาจะให้ป้า 50,000 ทีนี้ป้าก็บอกว่ามันน่าเกลียดนี่ก็เลยบอกว่าขอไกล่เกลี่ยอีกครั้งหนึ่งทีนี้เขาก็ถามมามีรูปภาพอะไรตอนอุบัติเหตุพอดีเพื่อนก็ไปเห็นพอดีเขาถ่ายได้ก็ส่งให้เขาเขาก็เพิ่มมาให้อีก 30,000 ก็เป็น 80,000 แค่นั้นแล้วทีนี้ป้าบอกโอ้ชีวิตฉันแค่ 80,000 เหรอทีนี้ป้าไม่เป็นธรรมป้าก็เลยทนายไปไกล่เกลี่ยให้ตอนนั้นน่ะป้าก็เขียนไปประมาณ 500,000 แต่เขาให้ 190,000 ก็คือจบป้าก็จบค่ะ ก็ไม่ต้องขึ้นศาล จบเพราะป้าก็เป็นคนไม่อยากได้ของใครอะไรอยู่แล้วแต่ทีนี้ป้าเป็นแล้วอย่างเงี้ยให้มันสมกับที่เราเจ็บหน่อยมันทรมานมากตอนนอนโรงพยาบาลน่ะนึกถึงตอนที่นอนโรงพยาบาลนะโอ้ย ขยาด หลังจากที่อุบัติเหตุแล้วเนี่ย จบ เลยป้าจบ ดีนะคะเขาก็เหมือนไปเป็นตัวแทนให้เราไปนั่นอ่ะอย่างเรานี่จะไปได้เหรอจะไปร้องเรียนยังไงก็ต้องให้ทนายเขาไปทำ ทนายไปไกล่เกลี่ยให้ทีนี้เขาก็จะทนายก็จะถามแล้วว่าได้ขนาดนี้จบไหมสำหรับป้านะแค่นี้ก็จบแล้ว ค่ะถ้าเจอเรื่องแบบป้านี่ก็ให้ทนายไปทำเรื่องให้ก็จะดีกว่าที่ว่าเขาเสนอมาดีกว่าไม่มีทนายให้ทนายไปทำจะดีมาก อันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะเขาก็ติดตามเรื่องให้ดีเขาก็แจ้งเรื่องไปทางลูกบอกว่าให้ติดต่อทางลูกแบบป้าแก่แล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยจะเป็นค่ะให้ติดต่อทางลูกป้าขอบคุณมากๆนะคะท่านทนายนะให้เจริญเจริญนะลูกเนอะ
ค่ะและสำหรับเคสของคุณป้าเฉลิมที่เพิ่งรับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นอีกเคสตัวอย่างหนึ่งค่ะของผู้เสียหายที่ยืนหยัดและต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมให้กับตัวเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังเจอเหตุการณ์คล้ายๆ กับของคุณป้าเฉลิมเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่สำนักงานกฎหมายวงศกรได้ทันทีหลังเกิดเรื่องเลยนะคะ เพื่อให้ไม่ตกเป็นเหยื่อของบริษัทประกันภัยค่ะ เจ็บตัวแล้วต้องไม่เจ็บใจซ้ำ เพราะทุกคนมีสิทธิ์ได้รับความเป็นธรรม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ